แล้วจ๋า พร
อวยพรวัดสัน
ค่ะ
เจ็ด
27 ปีค่ะ ก็อยู่คู่คนไทยมานานมากๆ ก็ขอให้อยู่คู่คนไทยแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ขอให้ทีมงานวัตสันทุกคนนะคะ สุขภาพดีนะคะ แล้วก็โชคดี แล้วก็ร่ำรวยนะคะ Happy Birthday วัตสันค่ะ
ณิชาล่าสุด เหมือนตอนนั้นเราโพสต์รูปกับโตโน่ นานๆทีจะได้เห็นเนาะ
ค่ะ นานเหรอคะ
นานค่ะ
นานค่ะ
โอเค <laughs> ค่ะ ใช่คือตอนเจอกันก็จะเป็นสภาพที่ค่อนข้างแบบ พักผ่อนแล้ว แล้วก็แบบกินข้าวกันง่ายๆแถวบ้านหรือว่าอะไรเงี้ยสภาพมันก็อาจจะ ไม่ได้มองกล้อง ไม่ได้พร้อมที่จะถ่ายตลอดเวลาขนาดนั้น
เราไม่ได้แต่งหน้าว่างั้นเถอะ
จริงๆแต่งไม่แต่งหน้าก็ถ่ายได้ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่แล้วเลยแต่ชุดอะไรอย่างงี้อาจจะ
ไม่ใช่ มันอาจจะเป็นเวลาที่เราแบบ เป็นเวลาพักผ่อนเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้แบบจะต้องถ่ายรูปลงอะไรอย่างเงี้ย
private private
ส่วนใหญ่เป็นฝั่งเขาหรือฝั่งเราที่ไม่พอใช่ไหมณิชา
เออบอกมาสิบอกพี่ๆมาสิ
ฝั่งเขาหรือเราเหรอ หนูว่าน่าจะเท่าๆกัน
เราเท่ากัน
คือก็แบบเวลาทำงานหนักมาไม่มากๆเวลามาเจอกันมันจะเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกแบบอยากพักผ่อนที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อยากทิ้งตัวอยาก
คือเหมือนไม่มีรูปคู่คนก็ค่อนข้างแบบเอ้ยความสัมพันธ์ของเรากับพี่โน่เป็นยังไง
อ๋อ
ยังรักกันดี
แต่จริงๆก็ลงประมาณนี้มาตลอดหรือเปล่าคะหนูรู้สึกว่าพวกหนูไม่ได้เป็นคนแบบ
หรือว่า
ไม่ได้โพสต์รูปกันบ่อยขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงเนี้ยยอมรับว่าแบบทำงานกันแบบหนักมากๆเลยค่ะหาเวลาที่จะแบบ พักผ่อนด้วยกันไปไหนด้วยกันได้คือน้อยน้อยมากค่ะ
ก่อนหน้านี้มันมีที่มีข่าวว่าเหมือนเลิกกันแล้วเราก็โพสต์รูปคู่พอดีเหมือนมาตอกย้ำว่าเอ้ย แก้ข่าวว่ามันไม่ได้เลิกกันนะ
ยังอยู่นะ
จริงๆก็โพสต์เรื่อยๆอยู่แล้วไม่ได้โพสต์เพื่อที่จะแก้ข่าวเพราะว่ามันไม่ใช่คู่เราอยู่แล้วอะค่ะ
เรายังยืนยันว่าความรักของเรายังเหนียวแน่นหวาน
ค่ะปกติดีเลยค่ะ
หวานเป็นปกติ
ปกติของเราเลยค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ที่ณิชาโพสต์รูปจอดำอันนี้คนก็ค่อนข้างสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา
ใช่ค่ะ เป็นความผิดพลาดของหนูเอง
มันยังไงลูก
ที่ไม่ได้อธิบายในแคปชั่นคือมันเป็นเรื่องส่วนตัวของหนูเองค่ะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความรักเลย
มีคนเข้ามาถามเยอะไหมณิชาว่าเอ้า
ที่โดนที่แบบคนคิดไปเยอะ
เยอะค่ะ แล้วตอนแรกก็ไม่รู้เรื่องด้วยเพราะว่าถ่ายละครจนเพื่อนโทรมาค่ะว่าแบบ
อ่า ว่าเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยรู้ไหมว่าเป็นข่าวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
เออ
แล้วเพื่อนเพื่อนก็ไม่ได้คิดว่าแบบมันจะเกี่ยวอะไรกับเรื่องที่เป็นข่าวเขาก็เลยเช็คอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอ๋อไม่ได้มีอะไรเลยเรื่องงานเรื่องส่วนตัวล้วนๆ
อย่างฝั่งโน่เองเขางงไหมว่าเอ้างอนอะไรเขาหรือเปล่าทำไมถึงโพสต์จอดำเนี่ย
ไม่ ไม่งงค่ะเพราะว่าเหมือนคุย
เขารู้
ระบายกับเขาอยู่แล้วว่าแบบโอเคช่วงนี้มัน overload นะมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนพี่โน่ก็ค่อนข้างห่วงณิชาเรื่องแบบทำงานหนัก
อา
ค่ะ
สี่ตัวสุดท้ายอ่ะ
ก็หนูก็เป็นห่วงพี่โน่เช่นกัน <laughs> ทั้งคู่ค่ะ
พี่ผลิตไม่ทันแล้วถ้าพี่จะ
เป็นเหมือนกันหมดเลย
ใช่ก็ทำงานหนักกันทั้งคู่ด้วยก็
เย็บเองได้พี่เย็บแล้วเนี่ย อ๋อโอเคโอเคเอาพอดีจ่ายแล้วอ๋อโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เป็นห่วงเรื่องสุขภาพการนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อย่างนี้
ถ้า ฮิวใจกันยังไงบ้างพอเวลาแบบ
เจอเรื่องหนักๆมาทั้งคู่ดูแลกันใจกันยังไง
เออเจอเรื่องหนัก
ก็
เก็บไว้เลยสามตัวก่อน สามตัว
หา
เห็นพี่โน่
นะฮะ
ของอร่อยกิน
บอกพาเรา กินใช่ไหมคะต้องพาเราไปกิน
ค่ะ
แล้วเรากินหมดหรือเปล่า
หาของอร่อยกิน
เรากินหมดหรือเปล่า
ได้ใช่ไหมเก็บนะ
ให้พี่หมดเลย
กินหมดแล้วตอนนี้คือเคร่งครัดเรื่องการสั่งอาหารเราต้องกินให้หมดมาก
โอเค
เออ
ๆเออ
อันนี้ก็เป็นความพี่โน่ใช่ไหม
ครับผม
ก็ด้วยค่ะกับรู้อยู่แล้วว่ามันเหลือทิ้งมันไม่ดีหรอกค่ะ
โอเค
พอเรากินหมดแบบนี้พี่โน่ชมไหมคะว่าเออดีแล้วทำดีแล้วนะแบบนี้
ใช่ถึงเขาไม่ชมหนูก็จะถามว่าเก่งไหมกินหมดแล้วนะ
แล้วก็ตอบว่า
เขาบอกว่าดีมาก
ขอบคุณนะครับ
อย่างช่วงนี้ต่างคนต่างทำงานเยอะอะไรเงี้ยนิชา
อันนี้สแกนแล้วหนึ่งตัว thank you ครับ
มันห่างเหินกันไม่ได้เจอกันไหม
ไม่ค่ะเมื่อวานก็เพิ่งไปดูหนังกันมาแต่แค่แบบไม่ได้ลงรูปเฉย
โอ้
มีเล่าใช่ไหม
นี่เราไม่ได้
เล่าด้วย
เล่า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 ให้ฟัง
หวาน
ๆก็แค่รู้สึกว่า
มีคนทำกระเป๋าตังค์หายนะครับ
ดีใจนิดนึงเพราะว่าอยากดูหนังมากค่ะมาหลายเรื่องแล้วแบบ
เป็นใครครับ
Little Mermaid ก็ไม่ได้ดูก็เลยคาดหวังว่าอยากดูบาร์บี้
โอเค จับกระเป๋าตัวเองผู้ชาย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ให้พี่โน่
อย่าทำกระเป๋าตังค์
แล้วพาพี่โน้ต
พี่โน่ดูบาร์บี้เป็นไงบ้าง
เขาอินกับบาร์บี้เราไหม
โอ้ยเขาชอบนะคะ
อ๋ออ๋อ
เขาก็รู้สึกว่าแบบเออคือหนังมันให้อะไรมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
มาพี่ช่วย นะครับ
อ๋อมันมีง้อยแง่คิด
นี่หนูมาโปรโมทบาร์บี้มันเนี่ย
เรียกว่าเจอกันแต่ละทีก็พยายามแบบชาร์จแบตกันเต็มที่
แบบ
ใช่ค่ะก็พักพักหาอะไรทำสนุกด้วยกัน
หมดแล้วว่า
ดีใจไหมที่เราเป็นแบบ
สามตัวสามตัว
พลังงาน ชีวิตให้กันและกัน
ดีค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะ
เออ
<laughs>
ครับผม
ค่ะ
อันยืนยันหน่อยณิชากับแฟนคลับที่เขาเป็นห่วงเรา
ค่ะก็
ยังอยู่ดี
แต่ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละเนาะว่ามันก็ปกติดีค่ะ
เออหวานชื่น
ค่ะ
ไม่แต่ว่าให้ลงรูปเยอะๆ
หวานเจี๊ยบอะค่ะ
ให้ลงรูปเยอะๆ
ลองรูปไหม
เดี๋ยวรูปที่จะได้มีภาพ insert กันเยอะ
พวกพี่จะได้มีภาพเสิร์ช
หรอ
ใช้รูปเดิมวนหลายปีแล้ว
ก็ ก็ใช้ต่อไป <laughs> แต่ก็ถ้ามี moment ที่แบบว่าสามารถถ่ายได้ก็เดี๋ยวไว้ลงแล้วกันค่ะ
เออโอเค
ขอบคุณครับ
เลิศ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก